ดีค่ะ แปลงนาข้าวของคุณแม่อำนวยนะคะ หลังจากที่ข้าวกระทบหนาวเหลืองเกือบตายนะคะ เราได้ฉีดโพลีแอร์พลัสไปนะคะ พอฟื้นขึ้นมา แตกกอได้ แข็งแรงมากเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าแตกกอได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ น่าประทับใจมากเลยค่ะ ค่ะ ที่อยู่ในมือนี้นะคะ คือต้นข้าวที่แตกกอนะคะ หลังจากกระทบหนาวเกือบตายนะคะ เหลืองเกือบตาย แปลงคุณแม่อำนวยได้ฉีดโพลีแอร์พลัสครบ 15 วันวันนี้นะคะ สังเกตนะคะ แตกกอต้นแข็งแรงนะคะ ใบตั้งสวยงามมากเลย นี่แบบ ขอแม่ถอนมาหนึ่งต้นจะให้ดูรากนะคะ รากเดิมเป็นสีน้ำตาลนะคะ สังเกตรากนะคะ พอเขาได้โพลีแอร์พลัสพอฟื้นขึ้นมาเห็นไหมคะเขาสร้างรากใหม่ขาวค่ะ รากเก่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่เกือบตาย พอได้โพลีแอร์พลัสไปสังเกตได้เลยว่าเห็นไหมคะ เขาสร้างรากใหม่ และยาวมากรากเยอะมากนะคะ